It's my sweet beginning.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ Yolokung Channel นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับคิวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Iruna กันนะครับ นี่ไม่ใช่ตัวผมนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ถือเป็นตัวผมนะครับ เมล150นะครับ มี3ตัว ก็ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายครับเพราะเปลี่ยนเป็น iPhone นะครับ วันนี้เราก็จะมาตีบอสมังกรนะครับ เวล99ที่อยู่บนเกาะลอยฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นสายนินจานะครับ มีจอมขมังเวทนะครับ ผมใช้คู่ขาวนะครับ ยัดหัวหน้าแก๊งโคลอตนะครับ ปีกกับหมวกนี่ก็เป็นของกัชชานะครับที่เขาฝากที่เขาแถมมาให้เพราะมันเทรดไม่ได้นะครับเขาเลยไม่ได้ไปครับ ผมขายโค้ดเหรียญนะครับ ถ้าอยากได้ก็ ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวว่าให้ ID ไลน์ไว้ หรือมาถามนานแสดงความคิดเห็นก็ได้นะ เปิดไฟให้หน่อย
ปิดไฟ
เปิดไฟ
ก็ปิดอยู่แล้วนะปิดทำไมไฟ นี่เกงใครเกงคิว
เอ็นคิวอันนี้เสื้อจะเป็น
เกงม้า เบนเนี่ยคิว เนี่ย
ของคิว
เนี่ย
ของคิว
อันนี้เหรอ คิว
มั้ง
กระโปรง
ไม่ใช่ของคิวอะคิวไม่เคยใส่
กินเย็นเลย ของใคร เก่งใครวะ เก่งช้างเหรอ